ปุ๊บเรียบร้อยนะครับรับรางวัลสำเร็จนะครับสำหรับโค้ดนี้ใส่ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่พี่ใส่ให้ดูเลยนะครับกดโอเคไปเลยครับผมน้องๆคนไหนนะครับสนใจเผ่า V สี่ เริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับมีโอกาสได้เผ่า V สี่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเผ่าไซบอก V สี่ นะครับมีเผ่ามนุษย์ V สี่ นะครับเผ่ามิง V สี่ เผ่าสกาย V สี่ เผ่าเงือก V สี่ เผ่าคูณ V สี่ นะครับลิงก์ใต้คลิปครับโอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox แบบ Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามที่น้องๆขอมาเลยนะครับอยากได้โค้ดฟรีๆนั่นเองนะครับสำหรับการลุ้นรับนะครับเผ่า V สี่ ตึงๆนั่นเองนะครับก็จะมีแบบว่าหลากหลายเผ่าเลยทีเดียวนะครับหลายคนยังสนสนใจเยอะเลยในส่วนคลิปนี้นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีๆย้ำว่าเป็นโค้ดเครดิตฟรีๆเลยนะครับสำหรับที่ใครจะเอาไปแบบบวกเพิ่มนะครับเอาในส่วนเผ่า V สี่ ตึงๆนั่นเองนะครับสำหรับรหัสนี้นะครับพี่ก็ได้มาจากเว็บ Red Shop นั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นรหัสเผ่า V สี่ ตึงๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูว่ารหัสนี้เนี่ยมีความตึงอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเว็บ Red Shop นะครับเรามาเริ่มอย่างแรกก็จะคือหมัดก๊อตนะครับโอ้โหหมัดก๊อต mastery หกร้อยตึงๆครับนี่ mastery ตันเลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหเอาจัดนี่ครับผมอ่า mastery ตันๆครับ mastery หกร้อยนะครับสำหรับหมัดก็อตฮิวแมนนั่นเองนะครับตามมาด้วยผลโมจิโอ้โหโมจิในตัวเลยนะครับโมจิตื่นด้วยโอ้โหนี่ตื่นทุกครบครบทุก skill เลยนะครับโอ้โหเอาจัดนี่เป็นไงนะครับแล้วก็ skill F มาทุก skill ครับผมก็คือพวกผลอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะสุ่มในรหัสเลยนะครับสำหรับเว็บ Red Shop เนาะส่วนรหัสนี้ก็คือเขาให้มารีวิวนั่นเองนะครับสำหรับแอดมินเนาะดูโอ้โหอย่างตึงนะครับมาพร้อมกับดาบคู่โอเด้ง mastery สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับโอ้โหในส่วนรหัสนี้ก็จะเป็นเผ่าสกายเปียนะครับตามนี้เลยนะครับอันนี้เป็นค่าพลังเนาะนะทีนี้เรามาดู item กันบ้างว่ามีอะไรใน item นะครับว่าจะตึงหรือเปล่าใน item นะครับปุ๊บก็จะมีดาบคู่โอเด้งนะครับผม mastery สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมเคียวสามร้อยเก้าสิบสามนะสำหรับ mastery ก็จะมีดาบเบนเซนโตะนะครับดาบไซเบอร์ดาบยามาดาบทูชิตะนะครับแล้วก็จะมีหนังสตรงหนังสติ๊กนะครับมีผ้าคลุมคาตาคุริอ่ะใส่ไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหดูผลดินะครับเฮ้ยเกินไปว่าดูผลเวนอมผลโมจิผลกาวิตี้นะครับโอ้โหนี่ผลแดงหมดเลยนะครับเฮ้ยเกินไปนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของผลอื่นๆก็มีนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับของใน item นะครับโอ้โหคุ้มจัดนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเงินเบรีหกสิบเจ็ดล้านนะครับเงินม่วงเงิน fragment โอ้โหแสนเอ็ดเลยเหรอวะเนี่ยเกินนะครับมีอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสอง พันสองร้อยสามสิบแปด fragment นะสำหรับเงินม่วงโคตรจะเยอะเลยนะครับแล้วก็เลเวลตันนะครับรหัสนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีฮาคิสังเกตนะครับโอ้โหตึงๆฮาคิสังเกตก็มีแล้วก็ฮาคิสีลุงไม่มีนะมีแต่ฮาคินี่ อ่ะแล้วแขนหายไปไหนวะเนี่ย ต้องเปลี่ยนดาบใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บอ้าวแขนหาย bug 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 โอเคไม่เป็นไรนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับก่อนจะไปแจกโค้ดกันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการซื้อวิธีการสุ่มเผ่า V สี่ ตึงๆนะครับว่าเขาสุ่มยังไงซื้อยังไงนั่นเองนะครับแล้วก็ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นเว็บนี้เลยนะครับลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับใครเข้ามาแล้วก็กดสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จากนั้นกดเติมเงินตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดที่อั่งเปานะครับติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ใส่ลิงก์ซองอั่งเปาจะเติมเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับผมแต่ก่อนจะเติมเนี่ยให้เรามาดูราคาล่างก่อนนะครับก็จะมีหลากหลายราคาเลยไม่ว่าจะเป็นสุ่มไก่ตันไม่มีเกลือย้ำว่าไม่มีเกลือนะครับในราคาห้าสิบเก้าบาทเริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเลยนะครับมีโอกาสได้เผ่า V สี่ ขั้นหนึ่งตึงๆนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะหมายความว่าถ้าเราไม่ได้เผ่าเนี่ยเราก็จะเป็นได้ได้ไก่ตันสุ่มผลตื่นสุ่มหมัดสุ่มดาบอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับอันแรกนะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็สำหรับคนที่งบน้อยนะครับสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถสุ่มกันได้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของไก่ตันแบบการันตีนะครับเผ่าสกายเปียแบบการันตีแบบที่พี่เล่นอยู่เมื่อกี้ที่พี่รีวิวเมื่อกี้ก็จะเป็นจากอันนี้เลยนะครับห้าเก้าเก้านะครับตอนนี้มีในสต็อกยี่สิบเอ็ด ไอ ดี โอ้โคตรเยอะเลยรีบๆมาจัดกันนะครับเดี๋ยวจะหมดก่อนบอกเลยว่าหมดโคตรไวนะครับสำหรับเผ่า V สี่ แล้วก็จะมีเผ่า V สี่ ตึงๆเป็นเผ่ามิงนะครับพร้อม พี วี พี เลยนะครับห้าเก้าเก้า เหมือนกันในสต็อกมีสี่สิบสอง ไอ ดี ตึงๆนะครับแล้วก็จะมีโมจิตื่นครบทุก skill นะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งตึงๆนะครับใครอยากได้ก็สามารถมาจัดกันได้นะครับทีนี้ วิธีการสุ่มไก่ตันเผ่า V สี่ ทำยังไงนะครับอ่ะสมมุติตอนนี้พี่เติมเครดิตมาละนะครับเติมเงินเรียบร้อยละนะครับห้าสิบเก้าบาททีนี้วิธีการกดสั่งซื้อก็ง่ายๆกดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับอ่ะปั๊บนะครับทีนี้มันก็จะมีคำเตือนเด้งบอกนะครับอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสนะครับก็คือจะเป็นการยืนยันว่าเราเข้าไม่ได้จริงๆถ้าเข้าไม่ได้เนาะก็เอาคลิปวิดีโอที่เราอัดไว้เนี่ยมาเคลมได้นั่นเองนะครับกติกาในเว็บนี้ก็ประมาณนี้เรากดสั่งซื้อไปเลยดูซิว่าจะได้หรือเปล่าถ้าได้พี่แจกเลยนะครับได้อะไรพี่แจกเลยนะกดสั่งซื้อไปเลยปุ๊บดูซิว่าจะได้อะไรนะครับปั๊บโอ้โหไม่ได้นะครับผมนี่นะครับได้เป็นไก่ตามธรรมดานะอันนี้ก็จะเป็นข้างบนนะอันนี้พี่แจกเลยนะครับนี่เป็นข้างบนแล้วก็รหัสข้างล่างนี่เป็นอันนี้อ่าเอาไปใส่ได้เลยใครอยากได้เอาไปใส่ได้เลยนะครับถ้า เราได้เผ่า V สี่ เนี่ยเขาจะวงเล็บบอกข้างหลังนะครับว่ายินดีด้วยคุณได้เผ่า V สี่ ตึงๆนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ได้เผ่า V สี่ ในส่วนกล่องสุ่ม ห้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับประมาณนี้ทีนี้มาเราไปแจกโค้ดกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดเครดิตฟรีๆเป็นโค้ดอะไรไปดูกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับตอนนี้พี่ก็วาร์ปมาในส่วน เว็บ Atomic X นั่นเองนะครับบริการขายไก่ตันคุณภาพเกินราคานะครับผมอ่าคุณภาพเกินราคาคุ้มค่านั่นเองนะครับตามนี้นับซื้อสินค้าได้ที่นี่เลยนะครับอ่ะตอนนี้พี่ก็เข้ามาในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคทีนี้เราเลื่อนมาข้างล่างครับผมก็จะมีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าเติมเงินแลกโค้ดติดต่อแอดมินนะครับทีนี้ ในรายการเนี่ยมีแต่เผ่า V สี่ เลยนะครับแบบว่าโอ้โหราคาแบบสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับเห็นไหม อันนี้ตอนนี้มีเผ่ามิงหนึ่ง ไอ ดี เผ่าสกายหนึ่ง ไอ ดี นะครับแล้วก็ มีเผ่ามนุษย์นะครับเผ่ามนุษย์อีกหนึ่ง ไอ ดี นั่นเองนะครับทีนี้โค้ดเอายังไงครับผมนี่โค้ดก็ กดใส่ตรงนี้เลยแลกโค้ดตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับปั๊บนะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นี่เห็นไหมตรงช่อง redeem กรอกโค้ดนั่นเองนะครับทีนี้เป็นโค้ดอะไรมาเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูนะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมโอเคเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ support beast นั่นเองนะก็จะมีตัว S ใหญ่นะครับ U เล็กนะครับ double P เล็กนะครับ O เล็ก R เล็ก T เล็กนะครับแล้วก็ B ใหญ่ R เล็ก E E เล็กนะครับแล้วก็ S ตัวท้ายนั่นเองตามรูปนี้เลยนะครับตามวิดีโอนี้เลยใส่ได้เลยนะครับจำกัดแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะครับใครช้าคืออดเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับผมเนาะก็คือแต่ละโค้ดเนี่ยสามารถใส่ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนั่นเองนะครับมาหลังจากนั้นเรากด redeem ไปเลยนะครับดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับรับรางวัลสำเร็จนะครับสำหรับโค้ดนี้ใส่ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่พี่ใส่ให้ดูเลยนะครับกดโอเคไปเลยครับผมปุ๊บนะครับนี่ทีนี้เรามาเช็คดูว่าเครดิตเข้าหรือยังนะครับอ่ะมาที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับผมอ่ะอ่ะมาแล้วห้าเครดิตนะครับนี่เห็นปะนี่ห้าเครดิตตามนี้เลยครับเราก็สามารถมาบวกเพิ่มใครที่อยากซื้อเผ่า V สี่ เนี่ยก็บวกเพิ่มเข้ามานะครับตามที่เหลือเนี่ยนะครับบวกมาตอนนี้เราได้มาห้าบาทใช่ไหมเราก็มาบวกเพิ่มเอาแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับเป็นเครดิตฟรีๆเลยโอ้โหโคตรคุ้มโคตรดีนะครับสำหรับเว็บ Atomic X นั่นเองนะครับลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการซื้อไก่ตันเผ่า V สี่ แล้วก็มาแจกโค้ดเพื่อจะไปซื้อไก่ตันเผ่า V สี่ ตึงๆนั่นเองนะครับโอ้โหลืมสุ่มผลปีศาจเลยมาเดี๋ยวขอสุ่มผลปีศาจสักหน่อยละกันดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมปุ๊บ ปึ๊บซื้อโอ้โหโคตรเกลือ โอเคไม่เป็นไรครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่สนใจลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับเว็บ Red Shop นะครับบริการสุ่มเผ่า V สี่ ซื้อเผ่า V สี่ นั่นเองครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ